สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราออกมานอกบ้านกันนะคะ พาลุงคริสไปโรงพยาบาลมาค่ะ คือ แต่ป้าเพชซี่นี่ดีขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งซึ่งดีมากเลยนะคะ ว่า คือแต่ลุงคริสเขาแบบเขาปวดตรงนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยจมูกเขาอะ บวม เพราะว่า เมื่อสองวันที่แล้วสองสามวันที่แล้วป้าเพชซี่คือไอมาก และลุงคริสก็เลยนอนนอน นอนนอนไม่ได้ ก็เลยไปนอนอีกห้องหนึ่ง แล้วทีนี้ลุงก็เอาโซดาเข้าไปนอนด้วย แล้วก็เปิดแอร์ค่ะ ทีนี้พอผ่านมาป้าเพชซี่ก็โอเคเอาเอาเอาน้ำเกลือ คือยาแก้ไอเอาไม่อยู่เลยค่ะป้าเพชซี่ยาแก้ไอเอาไม่อยู่เลย ทีนี้ก็เลยมีคนแนะนำให้เอาน้ำเกลือผสมน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็กลั้วคออุ้ยป้าเพชซี่แบบดีเลยค่ะ หายไอเลย แต่ก็ยังมีบ้าง แต่เห็นไหมปกติจะแบบพูดอย่างนี้ยาวไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามัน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 จะกระจีมันจิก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 เนี้ยค่ะ แต่ตอนนี้แบบว่าคือดีมากดีขึ้นเลยนะ แต่ทีนี้ปัญหาลุงคริสสองวัน ลุงคริสไปนอนคนเดียวค่ะ แล้วเอาโซดาเข้าไปนอนด้วยแล้วเปิดแอร์ค่ะ แล้วห้องนั้นมันจะเล็กกว่าห้องนอนปกติที่เรานอนกันนะ ทีนี้แกก็เลยแน่นจมูก เหมือนป้าเพชซี่เคยเป็นตอนอยู่เชียงใหม่อะที่ไป เอ่อที่โรงพยาบาลรามนะคะ เขาเขาตรวจแล้วคุณคริสบวมค่ะ บวมแบบว่าตรงเนี้ยคือบวมมาก คือจมูกบวมมากแล้วแบบว่า
ใช่ครับผม
เออสเต็กของพี่ เพราะว่าลุงคริสต้องกินยาค่ะ ทีนี้ ขอบคุณมาก ทีเนี้ยอ่า นี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะคะแบบรอรอเกือบสองชั่วโมงนะคะ เอ่อ มันบวมหมอเขาบอกมันบวมนี่แกก็ไม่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 โอเคนะคะ คือมันแบบหายใจไม่ได้แล้วแบบว่า เอ่อน้ำมูกก็เต็มแล้วทีนี้มันทำให้ข้างในบวมมันบวมแล้วมันทำให้มามาลามตรงนี้ หมอให้ทั้งน้ำเกลือมาล้างจมูก ให้ทั้งยาฉีดมา ยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวด ยาเอ่อ ยาโอ้ยหลายยาเยอะมากค่ะ เยอะมากหกพันกว่าบาทคิดดูค่ะเนี่ยเราแบบจ่ายเงินสดเราไม่มีประกันแบบคือลุงคิดไม่ได้มีประกัน เราคิดว่าเรานานๆป่วยเราก็เลยไม่ไม่ทำประกันอย่างเงี้ยค่ะ ทำแต่ประกันแบบว่าเวลาเคสใหญ่ๆแค่นั้นน่ะแต่เป็นป่วยทั่วๆไปเราไม่ทำกัน ก็เลยจ่ายซะโอ้โห กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเลยนะคะ ทีเนี้ย ก็ออกจากโรงพยาบาลมาคือยาเยอะมากและทุกยาเนี่ยมันต้องกินหลังอาหาร ทีนี้ลุงคริสเขาปวด ก็เลยต้องแวะ แวะอะไรให้แกกินแกกินไข่ไข่กระทะค่ะตอนเนี้ย เพื่อจะได้กินยานี้ เพื่อจะได้ขับรถกลับบ้านได้ ก็ มาเปซี่ก็เลยมาตอนแรกอาจจะไปนั่งร้านอุบงค่ะจะไปกินแซนด์วิชเล็กๆแต่เขาปิด วันนี้ปิดเฉยเลยก็เลยมาร้านเนี้ยค่ะ ร้านกาแฟที่ป้าเปซี่เคยรีวิวไปอยู่ครั้งหนึ่งค่ะนานแล้วแหละ ก็นี่ค่ะดูอาหารนะคะ ดูอาหารของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็อันนี้ของลุงคริสของลุงคริสก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ก็เขาเป็นเซตค่ะ เพราะว่าต้องกินยา เพราะว่าหมอบอกว่ายาพวกนี้ กินไม่มีอาหารไม่ได้ มันจะกัดกระเพาะ เดี๋ยวพอหาย จมูกบวม จมูกแบบว่ามันบวมมากค่ะ เดี๋ยวจะมีสิทธิ์เป็นไซนัสได้ หรือเป็นอะไรตามมาได้ ต้องต้อง ยาทุกอย่างที่มันคิดได้วันนี้คือหลังอาหารหมดเลยค่ะ อยู่ในรถอะถุงเบ้อเร่อเลย หลายอย่างมาก ป้าเพชซี่ก็นี่ค่ะเอาสเต็กพริกไทยดำป้าเพชซี่สบายตัวขึ้นค่ะ สบายตัวขึ้น มันมีแต่ปัญหาแค่อีตรงคอนิดหน่อย มีเสมหะ มีเสมหะ แล้วก็ ไอบ้างนิดหน่อย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยไอแล้ว เจอเกลือเข้าไปตอนนี้ เอ่อรู้ไหมคะ คือตอนนี้ก็ โอ้อันนี้บ่ายจะเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าเราออกมาจากบ้านกันก็ เอ่อ จะบ่ายโมงแล้วอะค่ะ เพราะว่าคุณหมอก็ต้องติดติดเอ่อ อะไรนะเบรกช่วงเบรกใช่ไหมคะหมอก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่าถ้าคุณหมอไม่แข็งแรงก็จะมาดูแลเราไม่ได้ เราก็เลยมาช่วงนี้แบบว่าให้คุณหมอเขาเบรกเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบรกช่วงอาหารกลางวันนะคะ ป้าเพชซี่อะไรนะเมื่อกี้จะพูดว่าอะไร แบบป้าเพชซี่สบายตัวมากเลยนะคะ สบายตัวขึ้นเยอะเลยอะ แบบไม่อยากกลับไปป่วยอีกเลยอะโอ้โหป่วยอันนี้นานอะนานมากเลยไม่เคยเป็นไข้เป็นหวัดอะไรตั้งสองอาทิตย์นะคะ แบบ อีแรกๆเลยเหมือนเดินแบบไม่มีแรงเลยขึ้นบันไดยังเหนื่อยยังหอบอะค่ะ แต่พอมันเริ่มดีขึ้นแล้ว แบบไม่อยากกลับไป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 ป่วยเลยอะ เมื่อกี้จะพูดอะไรนะป้าเพชซี่อะ ลืม เมื่อกี้เขาเขายังไม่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 โอเคให้เฟรมเขานะคะ เพราะว่าเขากลัวเขาดูไม่หล่อ <laughs> นี่มาส่งอย่างนี้ให้ป้าเพชซี่ เขาบอกว่าไม่ได้ เดี๋ยวฉันดูดูไม่โอนะคะ เพราะว่าเพชซี่ดูสดชื่นขึ้นค่ะ ก็เอ่อน้ำเกลือเนี่ยแนะนำเลยนะคะ แฟนทางบ้านเชื่อไหมยาแก้ไออ่ะที่ป้าเพชซี่เคยกินแบบว่ากินแล้วหายอ่ะอาปาเช่ ฟาดไปสิบขวดค่ะ เอาไม่อยู่ไอไอไม่หายเลย ปกตินะ แค่ จับดำนะคะสองครั้งหยุด แต่โอ้โหพอมาป่วยอันนี้ไม่หายเลย มาหายน้ำเกลือค่ะน้ำเกลือผสมน้ำอุ่น แนะนำเลยนะคะ แฟนทางบ้าน แบบกลั้วคอกลั้วจนตอนนี้ปากป้าเพชซี่เนี่ยไม่มีความรู้สึกเลยนะ คือมันเค็มอ่ะ คือจริง ๆ อ่ะ วิเป็นคนบอกเพราะวิก็เคยบวชเป็นพระแล้วทีเนี้ยเขาไม่แปรงฟันยังไงไม่รู้เขาก็เลยบอกใช้เกลือก็ไม่มีปัญหาเรื่องฟันเลยค่ะวิ เขาแนะนำป้าเพชซี่หลายครั้งแล้วว่าให้ผสม เอ่อหลังจากแปรงฟันเสร็จให้ให้เอาน้ำเกลือผสมน้ำอุ่นเนี่ยน้ำอุ่นเพื่ออะไรเพื่อให้เกลือมันละลายเร็วขึ้นมันจะได้มากลั้วคอเขาบอกว่าเช้าเย็นเช้าเย็นจะไม่มีปัญหาเรื่องปวดฟันเฮ้ยจริงอ่ะสองสามวันมานี้ดีขึ้นและเสียงก็ดี คือป้าเพชซี่จะห่วงมากคือห่วงห่วงเรื่องเสียงค่ะ ถ้าพูดไม่ได้นี่โอ้โห อืมฆ่าฆ่านางดีกว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็อุ้ยดีแนะนำเลยนะคะแฟนทางบ้านแนะนำเลยถ้าเกิดแบบว่าเสียงไม่มีหรือว่ามันเป็นสากๆเหมือนอะไรเล็กๆเต็มคออาลองคิดน้ำดูนะคนละขวดไปเลยนะ นี่หลังอาหาร แนะนำเลยค่ะวันสองวันแต่ถ้า คือป้าเพชรซี่ไม่ค่อยกินเค็มมากเนาะ ปากสากชาชามากเลยค่ะเหมือนกลายเป็นกินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อย แต่ก็ต้องกินค่ะ ต้องยิ่งไม่กินยิ่งไม่มีแรง มาค่ะมากินด้วยกับอุ้ยเค็ม ตอนนี้รู้สึกปากฉันเห็นอะไรก็เค็มไปหมดเลยเพชร มันปากป้าเพชรซี่ค่ะมันแต่อมน้ำเกลือ อะไรก็เค็มไปหมดเลยตอนเนี้ย นี่อะไรกระเทียมหรือกระเทียมย่าง ตอนแรกคิดว่าขีดย่าง เอาไหม ลองชิมเค็มมาก
Yeah.
อืม ไม่รู้ปาก ปากไอ้เค็มหรือเปล่าไม่รู้อะปากฉันชาไปหมดแล้วเนี่ยเบิร์นไปมากเลย ไอ้มันมันมัน มันชามาถึงเนี่ยมันเค็มเกินค่ะ
ไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่เค็มเลยใช่ไหม โอ้ปากป้าเพชรซี่ทำไมกลายเป็นกินเค็มไม่ได้หรือว่านี่ เจอน้ำเกลือเข้าไปบ้วนปาก ปากชาไปเลย เห็นอะไรก็เค็มไปหมดเลยตอนนี้ ไม่เค็มใช่ไหม
No.
ปากยูไม่มีความรู้สึกหรือเปล่า <laughs> อันนี้ปากเค็มอันนั้นปากไม่มีความรู้สึก <laughs> ปากยู not feeling anymore <laughs> ปากตายด้านไปแล้วค่ะ ปากลุงคิด เมื่อกี้ก็ลุงคิดสั่งปรินเตอร์อะไรไปไม่รู้ค่ะ น้องก็จะมาส่งสั่งไปเมื่อคืนมาส่งวันนี้โอ้โหอะไรจะรวดเร็วขนาดนั้น ดีวันนี้ทัพทิมไม่ได้ไปโรงเรียน โทรหายายม่องยายม่องก็ไม่รับ ลูกไม่อยู่ยายม่องก็ไม่ค่อยจะอยู่ติดบ้านนะดีนะทัพทิมอยู่ ไม่รู้อูบองเขาไปไหน นานแล้วมันกินแซนด์วิชอยู่นี้เขาก็เปลี่ยนร้านใหม่เขาวันนั้นขี่ผ่าน มาซื้อเพราะ shop เขา เขาก็มีโต๊ะให้นั่งข้างในจากเมื่อก่อนไม่มีนะคะเมื่อก่อนเป็นแต่ shop แล้วก็มีแซนด์วิชก็คือ take away หรือไม่ก็นั่งข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขา ข้างใน shop เขาก็ปรับเปลี่ยนให้มีโต๊ะโต๊ะนั่งอยู่สองสามโต๊ะเออดี แซนด์วิชเขาอร่อยเขามีแซนด์วิชวากิวด้วยนะคะ สุดจะร้อยกว่าบาท ก็เนื้อวากิวที่เขามาขายเลย อร่อยไหมเอาอีกไหมกินเยอะๆ
Yeah, give me one.
When you eat a lot จะได้มี power สุปปะจนชานี่ก็มีรสชาติ อืม มันฝรั่ง แต่ลุงคิดดีค่ะแกเป็นแค่จมูก แต่เอ่อท้องไส้ก็กินแซ่บกินนัวเหมือนเดิม เป็นแค่ตรงนี้บวมคุณหมอบอกว่าดีแล้วมา <coughs> ปล่อยทิ้งไว้มันเป็นไซนัสได้ มันบวมจัดป้าพิซี่เคยเป็นป้าพิซี่ยาที่หมอให้พ่นมามียาพ่นด้วยนะคะ การพ่นเนี่ย มันเหมือนมันจะเปิดแบบ เปิดเหมือนเปิดเส้นเลือดพ่นมากก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าเส้นเลือดฝอยแตกได้ ป้าพิซี่รู้เคยมีประสบการณ์ แต่ไม่คิดว่าลุงคิดจะมาเป็นแบบป้าพิซี่เพราะป้าพิซี่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าถึงลุงคิดอ่ะ หลังจากที่สองวันนะคะที่ป้าพิซี่ไอแล้วเขาไปนอนแล้วเขาเอาโซดาเข้าไปในห้อง แล้วน้องโซดาช่วงนี้คือฝนมันตก นางก็ไปนอนเกียกนอนกิ้งไปทั่ว <coughs> ก็มีไอบ้างอยู่นะคะแต่ก็แบบ <coughs> ไม่หนักเหมือนที่ผ่านมา คือหายากนะ โรคอย่างเงี้ย เห็นแต่คนอื่นว่าเป็นโควิดแล้วแบบ หายยากหายนานเพลียเป็นเดือนอันนี้มาเจอกับตัวเพิ่งรู้เนี่ยโอ้โห มันจะไม่เหมือนไข้หวัดเหมือนไข้ธรรมดานะมันโอ้โหซึมแล้ว power แรงไม่มีเลย ก็ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะหลังจากกินยาแก้ปวดนะคะลุงคิดก็ ดีขึ้นนะคะ พอมีแรงขับรถกลับบ้านแล้วนะคะก็นี่ค่ะร้านก็ป้าเพชซี่เคยพามาเนาะ นี่ค่ะ เคยมานานแล้วค่ะ ก็นี่ค่ะอาหารของเขานะคะเผื่อแฟนทางบ้านที่แวะมาอุบลจะได้รู้นะคะเดี๋ยวมาดูป้ายหน้าร้านนะคะ ตรงข้ามก็จะมีที่จอดรถนะคะข้างถนนนี่แหละค่ะ ค่ะที่นั่งนะคะร้านอุบองค่ะนะคะป้ายดำๆอะค่ะพอดีวันนี้เขาปิดค่ะ เนี่ยป้ายดำๆข้างหน้านี่ค่ะเขาปิดวันนี้เราก็เลยมา ตรงนี้แทนก็ใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ นี่คือร้านนโมบิสโทนะคะ นี่ค่ะร้าน อยู่ใกล้ๆบิ๊กซีค่ะ บิ๊กซีก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะ ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะ เนี่ยตรงไปก็เป็นบิ๊กซี นี่ก็คือบรรยากาศของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรชี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ ลุงดีขึ้นแล้ว ไม่ค่อยปวดมากค่ะ ยาค่ะ ยาช่วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย